สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง JD Art Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนวาดรูปหน้าตรง ขั้นตอนแรกวาดวงกลมขึ้นมาหนึ่งวงนะครับ อพอได้วงกลมแล้ว ขีดแบ่งครึ่งครับ พอได้แค่แบ่งครึ่งแล้วตัดแบ่งครึ่งอีกมุม แบ่งครึ่งเป็นกากบาท ผ่าวงกลมนะครับ ต่อไปจะเป็น เป็นระดับคางนะครับ คางนี่ก็คือจะวัดจาก ตัวนี้ จากกลางถึงกลางนี้นะครับ เราจะขีดเส้นตรงไว้ก่อน เส้นตรงทำระยะไว้ก่อนนะครับ ระยะคางจะอยู่ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะครับ ของทั้งหมดก็จะเป็นประมาณว่า ชุดนี้ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งสองตัวนี้หนึ่งส่วนสี่ นะครับ ก็พอได้เส้นนี้แล้วมาดูเส้นระดับของสายตา ระดับสายตาจะอยู่เป็นหนึ่งส่วนสี่เหมือนกันนะครับตัวนี้หนึ่งสอง หนึ่งส่วนสี่ก็อยู่ช่วงนี้ จะเป็นระดับสายตา พอได้เส้นระดับสายตากับแล้วเส้นคางเราก็จะวัดเราก็จะขีดเส้นทะแยงออกมา จากขอบ ขอบที่เราระดับสายตาถึง คางนะครับ พอได้ระดับพอได้เส้นนี้แล้ว เราก็จะตัดเป็นรูปหน้ารูปหน้าคนนะครับ รูปหน้านี่ก็คือ เราจะ ขีดลงมาเป็นแนวตรง ก่อนฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ถึงระดับของจมูกครับตัวนี้จะเป็นระดับจมูก ครับตัวนี้ก็แล้วเราจะแบ่ง ครึ่งระหว่างเส้นที่เราขีดตัดคางกับเส้นที่เราขีดตรงๆลงมานะครับ จะได้ประมาณนี้ ขีดลงมาให้เลยลงมานิดนึงนะครับ แล้วตัดโค้งเข้ามา ให้หยุดให้ตรงกับเส้นที่คางนะครับ อ่า จะได้ประมาณนี้ ส่วนเส้นนี้ก็เหมือนกัน เอากะประมาณกึ่งกลางให้สองใบหน้าแบ่งครึ่งเท่าๆกันนะครับ จะได้ประมาณนี้ พอได้เส้นนี้นะครับ ของหูระดับหูนะครับ หูก็จะอยู่ เลยเส้นจมูกขึ้นมานิดนึงประมาณหนึ่งส่วนสี่ แล้วก็จะอยู่ตรงระดับของเส้นสายตานี้ ก็จะเป็นใบหูนะครับ โดยใบหู เราจะเผื่อ จากเส้นนี้ลงมา นิดนึง อ่า จากเส้นแผ่นกึ่งกลางนะครับ ลงมานิดนึง ฟึบ เวลาเราวาดเราก็จะวาดให้มันเลยมานิดนึงโดยจุดกำหนดคือจุดตัดของตัวนี้นะครับ ของเส้นที่เราตัดเส้นใบหน้านะครับ ฟึบ กะให้เลยมานิดนึง เพราะเวลาหันหน้าตรงหูจะไม่โชว์เต็ม กลางเต็มใบนะครับ ชึบ ส่วนเส้นนี้เราอยากตัดใบหน้านะครับ เลยมานิดนึง ครับ ก็จะระยะระดับระยะของหูนะครับ ใส่เส้นลายหูแล้วขีดตรงๆขึ้นไป ประมาณนี้นะครับ อย่างนี้ ต่อไปคือเราจะวาดตานะครับ ตอนนี้ก็คือเราได้ระดับของสายตา ระดับบนนะครับ ก็แบ่งครึ่งเลยก็ได้ แล้วแต่ว่าตาเล็กตาใหญ่นะครับ อ่ะแบ่งครึ่งระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ อ่ะส่วนระดับสายตาตาสองข้างจะเท่ากัน ตอนแรกเราก็กำหนดเส้นไว้ก่อน โดยแยกจากปลายคางนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็จะอยู่ประมาณเส้นตัด เกือบถึงเส้นตัดพอดีนะครับ โดยสามช่องนี้จะเท่ากัน ระยะเท่ากัน ทีนี้ก็ เริ่มวาดตา ตาก็จะอยู่ อันนี้จะเป็นสาวน่ารักนิดนึงนะครับ อยู่ตรงๆมา ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเปลือกตา เปลือกตาขึ้นมานิดนึง ตามสไตล์ของการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ จะมีเปลือกตานิดนึง แล้วก็หางตา อ่า ตัวนี้ ขอบตานี่จะเข้มนิดนึง เราขีดให้เลยมานิดนึงนะครับ แล้วก็ทำเป็นหยัก อ่า โอเค ส่วนตัวนี้ลูกตา นิดนึง ตัวนี้ก็จะเป็นผู้หญิงก็จะมีขนตานิดนึงนะครับ ข้างล่างเนี่ยขนตาจะสั้นกว่า อ่า ประมาณนี้ นี่ก็เป็นลูกตานะครับ ลูกตาเนี่ยจะเป็นเส้น เราจะวาดวงกลม อ่า นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมาใส่ลายอีกทีนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ ตอนนี้คือเราวาดโดยไม่ได้ร่าง ส่วนอีกข้างหนึ่งจะวาดโดยที่เราเราเราร่างดูก่อนนะครับ ร่างก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือจะขีดขีดเส้นไว้ก่อนนะครับ ปุ๊บ ดวงดวงตาสองข้างจะได้เท่ากันก่อนที่เราจะลงน้ำหนักสีนะครับ ก็จะร่างไว้อย่างนี้ปุ๊บ อ่า พอเราร่างไว้แล้วก็ดูว่าสองข้างเนี่ย balance กันหรือยัง ถ้าสองข้างเนี่ยโอเค balance เราก็เริ่มลงเติมแต่งนะครับ เติมให้เป็นลักษณะของดวงตาลงสีเข้มไปนะครับ ก็ ถ้าถ้าไม่ถนัดการที่การทึบนะครับ ก็ให้เขียนวาดเป็นรูปก่อนแล้วค่อยระบายสีก็ได้อย่างอย่างนี้นะครับ อ่าประมาณนี้ โดยหางตานี่ให้ขีดเลยเส้นที่เรา mark ไว้มานิดนึง อ่า แล้วก็หักเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็ตัดลงมานะครับ ก็ทีนี้ก็ระบายสีให้ทึบเลยก็ได้ ระบายให้เข้มให้ทึบนะครับ ก็ก็ไม่ได้ยากมากนะครับ การวาดสายตาดวงตา อ่าครับ ก็จะได้ทึบละ ทึบเป็นเส้นของตานะครับ ปึ๊บ ตัวนี้จะได้เท่ากัน เติมฝั่งนี้เท่ากันนะครับ ส่วนตัวนี้ได้ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะเป็น ปลายตาทำให้แบบผิวนิดนึง อ่าโอเค แล้วก็เป็นหนังตานะครับ เปลือกตาข้างบน ก็จะมีทั้งสองฝั่ง ทั้งต้นและปลายนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นคิ้ว ไว้เป็นขนตานะครับ ขนตา ขนตาก่อน ขนตาก็ขีดมาเลยครับ ระบายให้เข้ม ใส่อันนึง แล้วทีนี้ก็จะเป็นส่วนล่างของตานะครับ ส่วนล่างของตาก็ ลงขีดเข้มไปเลยครับ ใส่ขนตานิดนึง ครับ ทีนี้ก็วาดดวงตา ดวงตานี่ก็ลูกตานะครับ ก็จะเป็นโค้งเหมือนกัน อันนี้คือเรามองหน้าตรงนะครับ ก็ดูว่าเท่ากันหรือเปล่า กะระยะ ให้เท่ากันนะครับ อ่ะโอเค ดูเท่ากันแล้ว ครับผม ก็จะเป็นดวงตา ที่เหลือก็ พอเราได้รูปดวงตาแล้วนะครับ เราก็จะใส่ ตำแหน่งของ ของ จมูกนะครับ โดยตำแหน่งของจมูกเนี่ยจะอยู่ตรงเส้นที่เราตัดนิดนึง ก็คือให้เลยมานิดนึงนะครับ จะประมาณนี้ แล้วส่วนส่วนปาก ส่วนปากนี้เราจะวัดจากเอ่อ ไอตัวขอบ ตานี่นะครับลงมา อ่ะจะประมาณนี้ ก็ ให้อยู่ระหว่างกึ่งกลางนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนคอ คอนี้ก็จะอยู่ระหว่างกึ่งลูกตานะครับทั้งสองข้าง กึ่งกลางลูกตาถ้าเป็นหน้าตรงนะครับ ก็จะรูปประมาณนี้ ก็จะเป็นคอนะครับ ส่วนคิ้ว คิ้วก็ขีด ขีดตรงปลายลูก ปลายของดวงตานะครับ ขึ้นมา ตอนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะกึ่งกลางนิดนึงก็เป็นรูปโค้ง โค้งแล้วก็ให้ตัวนี้อยู่ประมาณกึ่งกลางสายตานะครับ ลูกตานะครับ ต่อไปก็ เติม ลูกตานะครับ ลูกตาก็คือจะจะต้องมีประกาย แรกก็ให้เอาประกายสักมุมข้างแล้วเนาะ นี่ก่อนนะครับปึ๊บ อ่า แล้วก็เป็นตรงกลางจะเป็นลูกตาดำนะครับ อ่าตัวนี้ระบายสีเข้มได้เลย ตัวนี้ก็ทำเส้นนิดนึง เป็นไกด์ไลน์ไว้หน่อยนะครับ อ่า ทีนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นประกายแสงเหมือนลูกตาเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการระบายข้างบนนี้ถมให้ทึบนะครับ ถมไม่เข้ม แล้วก็ไล่สีลงมานะครับ ก็คือให้อ่อนกว่าสีที่เป็นลูกตาสีดำเลยนะครับ ส่วนข้างล่างก็เลยใช้การขีดเส้นนะครับ ขีดเส้นให้เป็นลายนิดนึง อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเงาจะมีเงาลูกตาเราจะมีเงานะครับ ก็ขีดเส้นมาเลย ตัดมา ปึ๊บ อ่า ตัดมาตัวนี้ก็ ขีดเส้นทำเงานะครับ อ่ะก็จะเป็นเงาของตาประมาณนี้ ส่วนฝั่งนี้ถ้าถ้าตาโปร่งแสง เอ่อ ส่องประกายฝั่งนี้ก็ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ ตาดำ ปึ๊บ ก็มีประกายสองฝั่งนิดนึง อ่า โอเค ทำเป็นไกด์ไลน์นิดนึงนะครับ ปึ๊บ ทำเข้ม ครับ ตอนนี้ก็จะเสร็จ การวาดรูปหน้าตรง โดย มีระยะที่อ้างอิง นะครับ ส่วนรูปหัว จะเป็น ก็เดี๋ยวเราใส่ทรงผมนิดนึง เดี๋ยว ผมนี่ก็ตัดลงมาเลยนะครับ ก็จะเป็นสาวผมผมสั้นเนาะ คร่าวๆแล้วกันนะครับ ทรงผม ก็แรกๆก็ร่างไปก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องขีดเส้น แต่เป็นเส้นเดียว แล้วค่อยมาลงเงาเอาทีหลังก็ได้ ให้เรารู้แนวของเส้นผมไปก่อน ก็จะประมาณนี้นะครับ